สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ คลิปนี้นะคะยังคงอยู่ในเรื่องของมาตรากง กม เกย และก็เกิลค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับความหมายของมาตราทั้ง 4 มาตรานี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับความหมายของทั้ง 4 มาตรานะคะ นั่นก็คือมาตรากง มาตรากม มาตราเกย แล้วก็มาตราเกิลนะคะ อย่างที่คุณครูได้เกริ่นไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะว่ามาตราทั้ง 4 มาตรานี้เป็นมาตราที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวก็คือตัวที่คุณครูทำเป็นสีแดงเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตั้งแต่มาตรากงเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรค่ะมาตรากงนะคะหมายถึงคำที่มีงอเป็นตัวสะกดค่ะ งอในที่นี้ก็คืององูนั่นเองค่ะ มาตรากมหมายถึงคำที่มีมอ ก็คือมอม้านะคะ เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ มาตราต่อไปคือมาตราเกย มาตราเกยคือมาตราที่มียอเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ แล้วมาตราสุดท้ายก็คือมาตราเกิลหมายถึงคำที่มีวอหมายถึงวอแหวนนะคะ เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ตัวอย่างคำจากมาตรากงนะคะ คุณครูจะสะกดให้ดูนะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถหัดสะกดตามไปได้เลยนะคะ จะได้เก่งมากยิ่งขึ้นค่ะ คำแรกนะคะ อ่านว่าลิง สะกดว่าลอ อิ งอ ลิง เห็นไหมคะ คุณครูทำตัวสีแดงไว้ที่ตัวงอนะคะ แปลว่าคำนี้งอเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ คำต่อไปเตียง สะกดว่า ตอ เอีย งอ เตียง คุณครูทำตัวสีแดงไว้ที่ตัวไหน แปลว่าตัวนั้นเป็นตัวสะกดค่ะ คำต่อไปอ่านว่าแรง สะกดว่า รอ แอ งอ แรง นะคะ ต่อไปคำว่าช้าง สะกดว่า ชอ อา งอ ช้าง ไม้โท ช้าง นั่นเองค่ะ ทั้ง 4 คำนี้ ตัวงอเป็นตัวสีแดง แปลว่าทั้ง 4 คำนี้มีงอเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ สำหรับมาตราที่2นะคะ มาตรากลมนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ให้นักเรียนสังเกตตัวหนังสือสีแดงเหมือนเดิมเลยนะคะ คำแรกอ่านว่าแก้มค่ะ สะกดว่า กอ แอ มอ แกม ไม้โท แก้ม นะคะ นักเรียนสามารถอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ คำต่อไปอ่านว่าเสียมค่ะ สอ เอีย มอ เสียม คำต่อไปอ่านว่าออมค่ะ อ อ ม อม อแรกนะคะเป็นพยัญชนะต้นนะคะที่คุณครูออกเสียงอที่สองที่ออกเสียงเป็นสระนะคะหรือชื่อว่าสระอนะคะ คำต่อไปอ่านว่าแยมค่ะยอแอมอแยมนะคะอ่านตามได้เลยนะคะนักเรียนทั้ง4คำนี้นะคะมีตัวสีแดงที่ตัวอะไรคะ มอม้านั่นเองค่ะแปลว่ามีมอเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ มาตราที่3นะคะมาตราเกยมาตราเกยเนี่ยนะคะคุณครูทำตัวสีแดงเอาไว้ที่ตัว อักษรตัวยอนะคะแปลว่ายอเนี่ยจะเป็นตัวสะกดทั้ง4คำเลยเดี๋ยวเราลองสะกดพร้อมกันนะคะคำแรกอ่านว่าบ่ายนะคะ บอ อายอ บาย ไม้เอกบ่ายนะคะ คำต่อไป อ่านว่ามวยมออัว ยอ มวยนะคะคำที่3อ่านว่ารวยนะคะรออัว ยอ รวยนะคะคำสุดท้ายนะคะอ่านว่าเนยนอเอ ยอเนยนะคะคุณครูทำตัวสีแดงไว้ที่ยอยักษ์นะคะแปลว่ายอเป็นตัวสะกดนะคะในมาตราเกยนี้ค่ะ ต่อไปนะคะมาตราสุดท้ายนะคะมาตราเกิลนะคะมีวอเป็นตัวสะกดค่ะมาดูกันที่คำแรกนะคะอ่านว่าข่าวนะคะขอ อาวอขาวไม้เอกข่าว นะคะคำที่สองอ่านว่าว่าวนะคะวอ อาวอวาวไม้เอกว่าวนะคะ คำที่สามอ่านว่าแก้วนะคะกอแอ วอแก้วไม้โทแก้วนะคะ คำที่สี่คำสุดท้ายแล้วนะคะอ่านว่าเขียว ขอเอีย วอเขียวนะคะนักเรียนลองอ่านตามได้เลยนะคะนักเรียนจะได้เก่งนะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปแล้วก็ลองอ่านตามคุณครูแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันสักเล็กน้อยนะคะแต่ว่าแบบฝึกหัดนี้นะคะหลายข้อนิดนึงนะแต่ว่าอยากให้นักเรียนลองฝึกดูนักเรียนจะได้เก่งมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกคำในมาตรากงกมเกยและก็เกิลมาอย่างละ2คำนะคะนักเรียนแล้วก็เขียนแจกรูปสะกดคำเหมือนในคลิปวิดีโอให้คุณครูดูด้วยนะคะแต่ว่ามีข้อแม้คำที่นักเรียนเลือกมาห้ามซ้ำกันในคลิปวิดีโอนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ